กูเห็นมึงเล่นเป็นชั่วโมงแล้วนี่ มันบ่แม่นเขา มันแม่นมึง มึงจะไปเล่น โอ้โห แตก กระจกกูแตกมานี่ละ มันบ่แม่นเขา มันแม่นมึง โอ้ บักปึกเอ้ย <laughs> ผมก็เคยพ้อนี่ละ นั่น เล่นนำเขา เออ มันบ่แม่นเขา ยังว่ามันแม่นมึง <laughs> เล่นเป็นชั่วโมง โอ้ย งึดหลาย เหลียวเห็นหางซะละบัดนี้ นั่น <laughs> เออ ก็ดีคือกันล่ะ สิได้มีหมู่ เออ กูได้เลี้ยงแมวสองตัวแล้วบัดนี้ ลำพังตัวเดียวก็เมื่อยบ่แฮงล่ะ มึงเฮ็ดกระจกกูแตกนะ จกเข้าไป เอามือจกเข้าไป เห็นบ่นั่นน่ะ เห็นอีกตัวหนึ่งมา จกเข้าไป เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ <laughs> เอา เอา มึงบ่ต้องฮ้องเลย มันออกมาบ่ได้ดอกตัวนั่นน่ะ จกเข้าไป เอามือจก เอามือจกเข้าไป ตี ตีมันเลย เออ นั่น จกเข้าไป